สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิ ได้มีโอกาสมาวัดดงนาเพลินเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็ย่างมาหาแอดเนาะค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันได้แล้วว่าซั่น เพิ่นล่อ ส่อง YouTube ล่อส่องสอผ้าโศกล่อส่องแม่น้อยอยู่ว่าซั่น ปู่เพิ่นมีแนวทางแนวใด ที่ ให้ทาง YouTube เฮา ก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นย่างมาหาแอดวังหนึ่งหันเพิ่นว่าได้แล้วว่าซั่น เฮาก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะ
ครับเป็นยังไงเมื่อนี้ได้แนวทางหน่อยที่อาจารย์ครับ
แนวทางกัน ฝันว่าเพิ่นพระเพิ่นยางมาถามมันขึ้นเนาะ นั่งเรียนกันอยู่สี่หาคน เพิ่นมันยางมาถามว่าท่านอันอาจารย์คือนางสูงเนี่ยว่าท่านเนี่ย เพิ่นว่าฮู้อาจารย์คือนางสูงเนี่ยว่าพระผู้หนึงจะยางมาถาม
เอาบ่มีจอเนาะ
ว่าอาจารย์ได้เท่าไหร่แล้วว่าท่าน ผมเลยว่าได้20ผล
ได้20ผล
เอาเว้าไม่เพิ่นถามว่าจังใด
เพิ่นถามว่าผมมันนั่งอยู่ผมก็นั่งแบบนี้แหละแต่ว่าผมนั่งต่อเพิ่น ว่านี่มีพระองค์หนึ่งมันได้ยางมาถามนะ
ค่ะ
เพิ่นนั่งต่อผมว่าลูกน้องมันได้ยางมาถามว่าอาจารย์ได้หลายปานใดแล้ว
หมายถึง
ผมก็เรียกว่าผมได้20ผล
อ๋อเพิ่นถามว่าพรรษาเนาะ
พรรษาพระเขาเป็นผล
ได้จัก ครับ
โอ้
ผมว่าได้20ผล
ค่ะ
แต่ว่าผู้เพิ่นว่าได้ใส่หลังมือเช้าเพิ่นนั่งเว้ากันมันก็ว่าเพิ่นได้20มาคือกัน
อ๋อ
ว่าจะเจริญศีลมันก็ว่าได้20มาคือกัน
เอา บ่เอาก็มาได้20คือกันกับของอาจารย์ตัวคัน
แม่น
20ผลนี่หมายถึง20นี่เนาะ
เมื่อกี้มันแม่นคือความฝันเลยเด้อาจารย์พูดมาเมื่อกี้นั่งกันเพิ่นก็ถามผมเหมือนเด้อาจารย์ได้หลายปานใดแล้ว ผมก็ตอบเพิ่น20ผลคือเก่าแม่เพิ่นถามผมเมื่อกี้นี่
เอา ครับฝันเป็นจริงตัวไหนอาจารย์
แม่นี่เอาผมยังบอกอยู่เนาะผมเนาะปู่ผมนั่งอยู่หั่นนะเพิ่นก็ถามผมมา เพิ่นอันมื้อวันนึงหั่นนะเพิ่นถามผมนะเมื่อกี้นี่เพิ่นมาแต่เมืองเลย เพิ่นนั่งอยู่หั่นน่ะ เพิ่นถามว่าอาจารย์ได้จักผลแล้วว่าซั่นได้10ได้20ผลผมก็ว่าจังซี่ล่ะ
ครับ
ฝันจังไดมันคือเป็นจริงมันผลมันสิบ่28 2802 208แม่นกันบ่20แม่นกันบ่ แม่นบ่
อาจารย์ ตามลัทธิของอาจารย์อาจารย์ว่าสิเป็นเลขตัวใดครับ สิเป็นเลขตัวใดครับการฝันแบบ
คันฟันแบบนี้
คันว่า 20ผลนี่มันก็สิเป็น20นั่นแหล้ว
นี้ครับ
มันก็ลงโต 20 คน
20มันก็ลงตัวพอดี
ลงตัวเลยเนาะครับเนาะบ่มีตัวเพิ่มมันบ่ครับ
ลงตัว บ่มีตัวเพิ่มบ่มีตัวไปตัวมาแล้ว
ครับ
ที่ว่าไงเพิ่มก็ เพิ่มมันก็สิว่าเพิ่ม8หมอ
แปดไปใส่ใส่
แปดนี่คือแนะนำพระอันบ่ครับอาจารย์
นี่แล้วคือหมดนี่นั่นได้53ตัวเดียวแล้วมาเอา4ใส่ นี่เจตูแล้วหัว
หัวจังได้เอาซีได้ได้เจ็ดตัวกันนำ4 3 5
ไอ้แน่ว่าใส่เดียวบ่สู่เจตูเพิ่นซ้ำเลย
เอาแปดใส่หลักร้อยบ่
ผมว่านี่
เอาใส่น้ำกลหรือเอาใส่หลักร้อยนะ
พิจารณาเอาโลด
ครับแล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาเอา
820 8ให้หลักร้อยก็ได้
820
เพราะว่ามีพระยางมาถามว่า อาจารย์ได้จักฝนแล้วว่าท่าน เพราะว่านั่งคุยกันอยู่หลายองค์นี่เพราะว่าผมนั่งสูงกว่าหมู่เนาะ เพราะว่าตำบลนี้ผมก็อาวุโสกว่าหมู่เนาะ
ครับ
อยู่ตำบลนาทรายนี่บ่แม่นผมนี่ว่าอาวุโส ผมก็บ่ได้ว่าดอกเพราะว่า จังหนึงสิแม่นผมนี่ล่ะเพราะว่าผมบ่โดนกว่าหมู่
ครับ
หลายพรรษาก็มี
หลายพรรษากว่าหมู่
20 ผลเนาะอาจารย์เนาะ
ผมก็เลยว่าได้20ผลได้20พรรษา
ครับ
อันนี้ ความฝันนั่นน่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่บ่อาจารย์
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ บ่ไปบ่มาเลย <laughs> คือทั้งมั่งมานี่เพิ่นมาแต่ไสบ้านนาทรายเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้20มาคือกันบ่
อยู่สั่งมั่งที่อาจารย์ครับ
ครับ
พ่อฝันว่าจังไดคือว่าได้20
เขาเอาลูกแค่รถ
โอ้เขารูดใส่รถนี่เพิ่นได้20มาคือกัน
ลูกชาย
ลูกชาย
ขาวจูนพูนแต่รถเบอร์รถเขา920
เขา ผมมันสิได้92นั่นเห็นว่าล่ะได้9เพิ่นได้920มาคือกัน
เอาก็เก้าตัวกันพระนะก็ถามอาจารย์ก็เก้าตัว
บ่ลูกชายเป็นแบบใดพ่อนี่ลูกชายจังได
เขาเจ็บท้องระบาดนี่มันเจ็บท้องมันเมารถไปนะถ้าหอดโรงพยาบาลออกก่อนใจรถเลย มันก็เอาเลขรถตัวมีสามตัวหนึ่งเลขรถ แท็กซี่ ครับ
บาดพ่อใหญ่เจริญศิลป์เราบ่เห็นเพิ่นบันกูนอนอยู่รถขาขึ้นห้างอยู่พุ่น พวกหมายที่ว่าเพิ่นได้20มาเพิ่นได้มาแบบใดผมก็บ่ได้ถามเพิ่นคัก เพิ่นก็ว่ามีแต่ว่าเพิ่นได้20มาคือกันว่าซั่น แต่เพิ่นก็เขาเอาความฝันไปเบิดบัดนี้ เอาพิ
คือมาได้ตัวเดียวกันแท้ที่อาจารย์
เอาพิจารณาเบิ่งเด้อแม่นบ่ล่ะ
ครับกับพิจารณาไปเบิ้งก็เป็นแนวทางเนาะ
โอ้ยแต่มาเข้ากันเนี่ยเด้อผมว่า
รายละเอียดก็ตามนั่นแหละเด้อพี่น้อง920มาแต่ไส ออกลูกในรถ ได้เด็กน้อยเป็นผู้ชาย ตัวขาวจุนพูนหน้าตาน่ารักเลขทะเบียนรถมีแค่3ตัวเท่านั้นคือ920มันมาตรงกับความฝันพระอาจารย์วัดดงนาเพลินเด้อค่ะ
เอาเรียกฝัน
น่าจะเจริญศิลป์กะ20คือกัน
อืมตรงกันพอดีเลยเนาะค่ะ 920
มาตรงกันสามหม่อง ตรงกันเป๊ะเลย กับความฝัน
ตรงกันสามที่เนาะ
ตรงกันสามหม่องเลย
สามหม่องเลย
ก็ปูน่ะเดี๋ยวถามผมเมื่อกี้เดี๋ยวปูนั่งอยู่หั่นเด้สี่หม่องแล้วว่า นั่งว่า ผมฝันว่าพระถามผมว่าอาจารย์จะผลแล้ว ผมว่าผมได้20ผล มาอาจารย์อากาผมแล้วเพิ่นก็ถามผมเหมือนกันว่าเมื่อกี้นี่ อาจารย์ได้จักผลก็ได้ 20 ผล เอ้า มันคือความกูฝันแต่โอ้ บาดนี้ว่า สี่หม่องแหม มามื้อนี้แหม เพิ่นก็ถามผมคือกัน บาดเพิ่นเลยว่าเพิ่นได้ 23 พรรษา ได้ 23 ผล มันผมสิบาปนี่ ผม อาจารย์กราบผม ผมก็ได้เว้าอยู่เมื่อกี้นี่ แล้วก็มีสี่หม่อง อาจารย์มาแต่เมืองเลย อาจารย์
เพิ่นมาจากเมืองเลยแม่นบ่ครับ
เออ เพิ่นเลยมากราบผม ผมก็เลยว่า โอ้ ผมก็เลยถามว่าอาจารย์ได้หลายปานใด ได้ 23 ผมก็ได้ 20 ผลนี่ว่าซั่นน่ะ มันเป็นก็
ตรงกันเนาะ
เป็นบุญ
บัดนี้ 8 นี่สิเอา 8 ใส่หลักร้อย หรือเอา 9 ใส่ตามทะเบียนรถเด็กน้อยออกลูกก็ได้เนาะ
แม่น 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 แม่น
8 ใส่ก็ได้แม่นบ่
ค่ะ สิเป็น 820 ก็ได้
แม่น แม่น
ค่ะ
ผมบ่ใส่แล้วเด้
เก้าเลยบ่ เก้ามันมาแล้ว ออกลูกใส่รถเลยบ่
ครับ
โอ้ เอาง่ายเลย
มันบ่ยากเลย เอา
มัน 920
มันหาหม่องสิเอา มันยาก
มันหาหม่องสิเอา
ทะเบียนก็ 920 แล้วก็เอา 920 รถก็ได้
ครับ มันเป็นเก้าแล้ว
แล้วแต่
เออ เป็นจังได๋จังเข้ากันกับเพิ่น ในเหตุผลมันจังเข้ากันกับเพิ่นน่ะสินี่
แต่ว่าเรื่องอาจารย์นิมิตนี่ทวนให้อีกนะครับ อาจารย์ครับ นิมนต์ทวนความฝันให้ฟังนะครับ
นี่ นี่พระเพิ่นนั่ง ที่นิมนต์ไปเพิ่นนั่งเรียงแถว เพิ่นนั่งอยู่ตามที่เขาเห็นตามงานตามงานนั่นล่ะพ่อ มานี่ผมได้นั่งก่อนหมู่ นั่งก็นั่งก่อนหมู่น่ะ บ่มีบวชก่อนผมดอก มีพระองค์หนึ่งเขามาถามผมว่าอาจารย์ได้จักผลแล้วว่าซั่น
แต่ว่าตัวใหญ่ฉันนั่นเพิ่นบ่ซื้อ
ผมบอกว่าผมได้ 20 ผล ได้ 20 ผล มาเมื่อกี้อาจารย์เพิ่นก็มากราบผมอีหลีดิ มากราบผมอีหลี เพิ่นก็ถามผม ผมก็ได้ว่าผมได้ 20 ผลคือกัน
20 ผลเนาะ 20 พรรษา
อันนี้เป็นความจริงเด้อ เพิ่นมากราบเมื่อกี้เป็นความจริง
บ่แม่นความฝันติค่ะ
ความฝันนั่น 20 ผลเนาะ ก็เท่ากับว่าเป็น 20 เนาะครับ
ฝันก่อนแล้ว อันฝันก่อนแล้ว ที่ว่ามีคนเขามาถามมัน
มันไปตรงกันเนาะ
มันไปตรงกัน บาดนี้ลูกเพิ่นออกลูกใส่รถ ก็มา 920 ก็ฟาด 920 เหมือนรถนั่นแหละ
นั่นแหละ เห็นบ่ เห็นบ่เที่ยวก่อนนั่น
แม่น
จักเอาสี่มาเฮ็ดอีหยัง
แม่น
เจตูก็ว่าจังซั่นล่ะ
เออ สี่ได้ใช้ก็ได้ดิ
เฮ้ย ผมก็เอา 3 4 5 แล้วเนาะ 3 4 5 เต็มตีนเลยเนาะ
เพิ่นบังแม่ เพิ่นบัง
เพิ่นบังไว้
เพิ่นบังไว้
คือว่าๆ
วันนี้ล่ะสิได้ตรง
เข้ากันหลายหม่องหลาย คือเพิ่นสิบังไว้เนาะ
เออ นั่นแหละ
มันเข้ากันหลายหม่องโพด เพิ่นเลยบังไว้ แต่ว่าผมว่าอยู่ ต้นดอกผาต้นดอกเงินเนาะ ทางวัดเฮาก็สิได้ต้นดอกผาต้นดอกเงิน ก็จะได้ร่วมต้นดอกผาต้นดอกเงินมาทอดถวายทางวัดเฮา ทั้งญาติโยมผู้โชคดีเนาะ ก็จะทำบุญทำทานนำ อยากทำบุญทำทานนำให้ชีวิตอันจะจิตใจสว่างรุ่งเรืองขึ้น ทำมาหากิน ขึ้นเนาะ มีเงินมีคำก็จะสมทบทุนสร้างศาลาเฮาก็ติดต่อมาทางยูทูบหรือว่าเบอร์โทรเนาะ ผู้โชคดีเนาะ
ครับ บ่โชคดีก็แล้วแต่ผู้เพิ่นอยากมาทำบุญนำกันก็ได้ครับ
เออ แม่น
เพิ่นบอกอยู่เด้พระอาจารย์เพิ่นว่า
มื้อนี้ก็มีบาตรย้อนอยู่นี่มื้อนี้ เออ
ทำบุญก็ย้อนลงเลย
เออ ช่วยไป เอาไปให้น้อเพิ่นน่ะมัน ถือกันแล้ว
บ่ถืกแต่ผู้บ่ซื้อว่าซั่น
บ่ถืกแต่ผู้
ซุมใหญ่ขึ้นมาก็เลยผู้ละหมื่น 15,000 พุ่นนี่
ซุมอยู่ตารางบ่ถืก ซุมอยู่เทิงเฮือนถืกหมด
ไก่
พี่น้องคิดเอาโลดเด้อครับ
ไก่บ่ถืก
ไก่บ่ถืก
บ่ถืกตั้งแต่ไก่
เออ ตั้งแต่ไก่ เออ ก็ขอบคุณ ขอบคุณเนาะ กาแฟเนาะ
ครับ ตัวเลขแนวทางวัดดงนาเพลิน
ขอบคุณกาแฟเด้อ ขนมเส้นเจ๊ตู่ โอ้ย ว่าละกะเจ๊ตู่มันก็ได้หลอดไฟมาถวายหลายอยู่ดีครับ เพิ่นมีบ้านเฮา 94 บ่ ได้ถังแก๊สได้ชุดหนึ่งพุ่นนี่ เออ ทาง กส
ค่ะ สำหรับแนวทางของพระอาจารย์วัดดงนาเพลิน เพิ่นกะฝันได้ 20 เนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีเฮากะฟังเอาไว้เด้อค่ะ แอดก็มีหน้าที่หาตัวเลขมาฝากพี่น้องเอฟซีเฮา เอฟซีเฮามักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮากะผ่านไป ซึ่งเลขมื้อนี้ก็มาตรงกันหลายหม่องเนาะค่ะ อาจารย์เพิ่นก็ว่ามีสี่หม่องโดยที่บ่ได้นัดหมายกัน เลข 20 มาเข้ากันเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีมักกะจั่งค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะ บ่มักเฮากะผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ